นิดหน่อยเขาก็อยู่ได้
อืม แล้วก็ตัวนี้เอามาลงไว้ดนหรือยังครับเนี่ยตัวนี้
ต้นนี้เพิ่งเอามาลงในอาทิตย์กว่าๆค่ะเอามาลงคราวเดียวลูกค้าก็มาซื้อ
โอ้
ค่ะ มันก็มีลูกมันเหลือหลงเหลืออยู่มัน
เออ
ก็ใหญ่อยู่ค่ะถามว่าใหญ่บ่ใหญ่ค่ะ
ครับเรา
นี่ลูกมันที่หลงเหลืออยู่เนี่ยนี่ค่ะ
เรามีอาหารสมทบอีหยังบ่
เนี่ย อันนี้บางทีเขามันอยู่นี่นี่เนาะเขาต้องให้อาหารจ้ะเขาต้องเอาอาหารปลาดุกแช่น้ำแล้วเขามาบีบีลงให้นะคะ
บ่ เออเออเออ โอ้ เออนี่ครับ
จ้ะต้องเฮ็ดให้ละเอียดแล้วก็ปล่อยลงไป
สำหรับ การเลี้ยงหอยเนาะครับเนาะ
หอยขมในบ่อปูนนะคะแต่ว่า
หอยขม หอยขมในบ่อปูนเพิ่นเน้นเอาดินลงแหน่บ่หรือว่าจั่งใด
ค่ะเอาดินลงแน่ตัวนี้มันมีดินแน่ค่ะ
ครับเออเพราะว่า
เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังไดแน่เฮาก็เลยลองหลายๆรูปแบบนะแต่ว่าบ่อปูนนี่มันสำเร็จยาก
ครับ อืม
สำหรับผู้บ่คุ้นเคยอ่ะ
อืม
บ่คุ้นเคยกับหอยกับหยังมันก็สำเร็จยากอยู่ค่ะ มันต้องคอยให้อาหารเขา
นี่คือรูปแบบหนึ่งเนาะในการที่ถ้าเฮาอยาก ผู้ใดมีบ่อเก่าอยู่แล้วเป็นบ่อปูนนะครับอยากเอาหอยขมไปลอง
ค่ะ
ทดสอบเลี้ยงเบิ่งก็อย่าเลี้ยงหลายนะครับอย่าให้มันหนาแน่นเนาะ
ค่ะ คือบ่อนี่
เออ
ใส่มาแค่2 กิโลค่ะ
ครับคือจังว่าบ่ให้มัน
เพิ่ งใส่ 2 โลบ่ให้เขาหนาแน่นแต่เขาก็มาอยู่กันเป็นจุ่มเป็นกลุ่มกันอยู่นะคะ
หนาแน่น เออถ้าเฮาต้อง ลองเบิ่งนะครับจะว่าคันมันประสบผลสำเร็จถ้าเฮาก็สามารถเพิ่ม
ค่ะ นั่นเองค่ะเพิ่นไปเพิ่นก็ไปทั่วค่ะ
เออเพิ่นสามารถเพิ่มปริมาณได้ตามความเหมาะสมเออนี่
แต่ให้ฮ้อนบ่ได้ ค่ะ ให้ฮ้อนบ่ได้เพราะว่า
พี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งเบิ่งทั้งเทิงเพิ่นนี่เพิ่นใส่สแลมนะครับในการเป็นหลังคาพรางแสงเนาะคุณแม่เนาะ
น้ำมันหน่อย น้ำมันหน่อย แม่นค่ะ
เออทุกหอยทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอย
เราต้องทาน
ขมนะครับแต่เฮาต้องพรางแสงเพราะว่า
ร้อนเขาไม่ชอบร้อนค่ะ
เออเขาไม่ชอบฮ้อนสังเกตเบิ่งภูมิปัญญาถ้าเฮาไปหาในห้วยในหนองนี่ ถ้าเฮาให้เร่งเลยค่ะต่ำไต่ห่มไม้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เออมันสิมักไปอยู่ได้หอยไต่ห่มไม้ใหญ่เนาะมันมักเย็นๆเนี่ย
ค่ะ
เนาะ
น้ำหักใหม่หักหยังนี่แหละเป็นมัดเกาะกันเป็นปุ่มอยู่จังซี่ค่ะ
เออ เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หอยที่เพิ่นหอยขมที่เพิ่น เอามาไว้พร้อมจำหน่ายนะครับเออพร้อมจำหน่ายเดี๋ยว
นี่เชอรี่สีทอง
เออติดตามนะครับติดตามเนาะ
รุ่นเล็ก รุ่นลูกรุ่นเล็กเชอรี่สีทองค่ะ
ครับครับเดี๋ยวติดตามหอยขมไปคุณแม่ไป
ค่ะ หอยงามมื้อนี้บ่มีทรง
นี่คือหอยที่เพิ่นเป็นหอยขมนะครับเป็นหอยจูบบ้านเฮา นะ ซึ่งเพิ่นมีการ เพิ่นว่าผสมผสานพวก สายพันธุ์เกษตรเปลือกบางกับพวก
ค่ะ
ท้องถิ่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
เกษตรน้ำตาลเกษตรเปลือกบางผสมผสานกันไป
เออ มันผสมผสานเพื่อหยังครับเพื่อสร้างระบบนิเวศในการ
คือ
สร้างภูมิต้านทานเนาะคุณแม่เนาะ
มันหลายสายพันธุ์มาอยู่กันมันกะแบบจังไดล่ะมันกะภูมิต้านทานมันก็ดีอะเนาะอืม
เออเพิ่นบอกว่ามันมีภูมิต้านทานเออมันสามารถ
มันก็แข็งแรงคือเขาเลี้ยงหมูนี่แหละค่ะพ่อแม่เดียวกันเอียงวัวควายคือกันพ่อแม่เดียวกันก็บ่ดีเนาะ
อืม พร้อมกับการขยายพันธุ์พวกนี้เพิ่นก็สิ มีภูมิต้านทานเพิ่นใส่ระบบเกื้อกูลเนาะ
ค่ะ
นี่มันหลากหลายแห้งเลยพี่น้องนี่ก็หลายกะละมังนะครับ นะ
งมขึ้นมาไว้ให้ลูกค้า
นะครับนี่คือหอยที่เพิ่น ตัวนี้สำหรับหมอสำหรับลูกค้าที่ต้องการ เอาไปแบบบ่ได้ คล้ายๆว่ามาเอาไปสดๆนะครับบ่ได้ ซีนส่งทางขนส่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นการขนส่งทางขนส่งเพิ่นก็มีรูปแบบการจัดการอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ให้เบิ่ง หอยขม มื้อนี้ผมมาเอาหอยขมนะแล้วก็เลยมาได้ถ่ายกับคุณแม่เพิ่น นี่เป็นหอยที่เพิ่น
อันนี้เป็นหอยนาขี้กระต่าย
ตัวนี้เป็นหอยกระต่ายหอยหน้า
หอยโข่งนาหอยนาขี้กระต่ายตัวนี้
หอย หอยน้อยนะครับเป็นหอยกระต่ายหอย
หอยบ้านเฮาหอยนาบ้านเฮา
ไข่ขาวด้วยพวกนี้แม่นบ่
มันจะแม่นค่ะมันจะแซ่บเนื้อมันจะหวาน
มันสิแซ่บ เนื้อหวานเพิ่นว่า
เนื้อหวานกรอบจ้ะ
เดี๋ยวมื้อนี้สิได้เอาไปลองอยู่ดอกไปลองพาน้องพัด กินหอยนะ
<laughs> อร่อย
หอยเดี๋ยวนี้บ่ใครมีนะครับแถวบ้านเฮาเนาะมันสิอยู่แถวเขตเลาะเขตชายแดน
แม่นค่ะแม่น
บองสันก็อยู่ต่างประเทศ
บ้านเฮานั่น
แถวประเทศลาวประเทศ
บ้านเฮาเพิ่นใส่สารเคมีหลาย
กัมพูชาเนาะเพราะว่า หอยพวกนี้เป็นหอยเขาเอิ้นว่าหอยพื้นบ้านพื้นถิ่น ภูมิต้านทานเขาก็ มันสิบ่หลายเนื่องจากถ้าเฮาใส่พวกสารเคมีต่างๆนี่
แม่นแม่นค่ะ
เขาเจ้ามีผลข้างเคียงก็คือว่าเฮ็ดให้เขาเจ้าเป็นหมันหรือว่าหยุดการเจริญเติบโตบางสันก็บางโตก็แพ้เนาะ
ตายนำ
ตายไป
ค่ะ
หรือว่าบางสันก็ถูกศัตรูบ่ว่าต่างๆแหละครับเพราะว่า หอยนี่มันเป็นอาหารนะครับบ่แม่นเป็นอาหารคนอย่างเดียวเด้ ศัตรูธรรมชาติเขาก็มีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
นี่ล่ะจังว่า
นกปากห้างนี่ก็ได้ลงแล้วก็เบิดเกลี้ยงเลยล่ะ
นั่นล่ะเป็นที่มาของการสูญพันธุ์เกือบสิ้นเชิงในประเทศไทยนะครับบางภูมิภาคหาบ่ได้แล้ว เนาะ เดี๋ยวผมมาให้มาเบิ่งอีกเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องเพิ่นเอากระชังบก มาใส่หอยไว้พี่น้องนี่คือหอยขมที่เพิ่นบัดยามเพิ่นไปงมมาได้เพิ่นก็สิเอามาแช่ไว้จังซี่บ่แม่นว่าเอาไว้หยังครับเพื่อเอาไว้เตรียมพร้อมในการส่งให้กับลูกค้ากับออเดอร์นะพี่น้อง นะ สำหรับการส่งทาง เคอรี่เพิ่นหรือว่าส่งทางไกลทางขนส่งเพิ่นก็สิมีวิธีการ
ค่ะเฮาสินอก
เฮ็ดจังได
ให้แห้งเลยค่ะ เฮาจะเอามาพึ่งพัดลมให้แห้งเลยค่ะ
เพิ่น โอ้
เฮาก็จะเอามาเอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำเอาคลุกไส้นิดนึงแล้วก็พึ่งพัดลมให้แห้งค่ะให้เขาคายน้ำออกให้เบิดจังส่งได้ค่ะ
ครับ ดนบ่ดนจักมือจักชั่วโอ้คืนหนึ่งเนาะ
คืนเดียวค่ะคืนเดียว ค่ะคืนเดียวเฮาต้องเป่าพัดลมต้องบ่ให้เขาร้อนค่ะ
ถ้าเฮาสังเกตขอสังเกตจังไดว่ามันพอได้แล้ว
ค่ะ ถ้าตัวแห้งก็เฮาก็ส่งได้เลยค่ะเพราะว่ามันจะบ่ได้ไป้เปียกคนอื่นเขาอันนี้หอยตัวนี้นอกไป2
ขอสังเกต โอ
มื้อเลยค่ะบอกไว้เลย
บ่โอ
นอ้กว่าสีส่ง
ครับ
บัดนี้พอดีว่าสิเอาก็เลยเอาให้ไปก่อน้
โอ
ค่ะ
ครับครับ
เฮาก็เลย
แสดงว่าเพิ่นมี pre-order หรือว่าออเดอร์ล่วงหน้าเนี่ย
นี่ค่ะ 2 มื้อเฮาเอามาแซ่นี่บ่ตายเลยค่ะอันนี้คือยันเพิ่นตอนแรกเฮาพึ่งแห้งไว้แล้วเนาะพึ่งแห้งเลยคลุกดินไว้เลยที่นี่เฮายันมาแล้วว่าอุ้ยหอยเจ้าคือ
นะครับ นู่นนะ ครับครับ
แห้งแท้สิว่าเนาะก็เลยเอามาแช่น้ำให้เบิ่งว่าหอยนี่บ่ได้ตายเด้เนี่ยเป็นทุกโตเลย
ครับ ครับ นี่คือหอยที่เพิ่น
บ่มีโตตายเลยค่ะ
นี่คือหอยที่พ่อเอาไปปล่อยนะครับพี่น้องแต่ว่า
เนี่ย
ก็พี่น้องอยากสนใจก็ตามช่องทางเนาะ พ่อ
เพราะมันเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะหอยเนี้ย
บอกเบอร์โทรอีกเทื่อนึงนะครับคุณแม่
0898103914
ครับหรือ
แล้วก็ 0805672793 ค่ะ
แล้วก็ Facebook
Facebook ชื่อนิตยาแสงทองค่ะ
ครับนั่นล่ะติดตามช่องทางนั้นได้นะครับอยากสอบถามเรื่องหยังมีปัญหา เกี่ยวกับ
หอยเฮาสิสดมาก
การเลี้ยงบ่เข้าใจนะครับบ่เข้าใจถามได้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะได้ค่ะได้
พร้อมยินดีให้คำปรึกษาเพราะว่าอยากให้ พี่น้องเฮาเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่าผู้ที่กำลังอยากลองเลี้ยงนี่ ได้สร้างงานสร้างอาชีพเนาะแบ่งปันกันเนาะ
ค่ะ เมียนค่ะ
ถ้าเฮาก็สิบ่ได้ไป ปิดบังอีหยังนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะคุณแม่เนาะ
บ่ค่ะบ่ปิดบัง ค่ะ บ่ปิดบ่บังหยังค่ะ
นะครับนี่คือเรื่องของหอยขมนะครับแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งบ่อนะเดี๋ยวโอกาสต่อไปตอนนี้เพิ่นยุ่งแห้งแน่เพราะว่า มันสิมีบางโอกาสนะครับจะอาจสิได้ไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงแบบว่าแบบเปิดนะพี่น้องถ้าเฮาเมื่อกี้ได้เห็นแบบว่าอยู่ในขอบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเฮาสิให้ไปเบิ่งแถวในสระแบบเปิดแบบว่าสระใหญ่ๆเนาะ
รอบหน้ามาได้เบิ่งแท้ค่ะมาแต่เช้าเช้า
รอบหลาเดี๋ยวได้เบิ่งแท้เพิ่นว่ามาตั้งแต่เช้าๆเนาะ
เพราะว่าถ้ามาสวยนี่หอยมันก็จะลงข้างล่างหมดน่ะนะค่ะ
ซึ่งสำหรับ กิจกรรมในครัวเรือนเพิ่นมีทั้งหมูป่าเนาะมีหมูป่าก็มี
แม่นค่ะแม่นค่ะ
หมูป่ายังบ่ทันได้เบิ่งให้แล้วก็มีอิหยังก็พืช โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจโตใหม่นะกำลังมาแรงเดี๋ยวสิแซงทางโค้ง คุณแม่เพิ่นนี่เฮ็ดแบบว่าคล้ายๆว่า อยากให้ใส่ ในลักษณะต้นตอที่เป็น
ค่ะต้นกระทุ่มบ้านเฮาต้นทมนะคะอาจจะเอิ้น
ก็ เป็นพืช
ค่ะ
กระทุ่มนะครับกระทุ่มที่บอกว่า
ค่ะ นี่เฮามาเสียบยอด
ที่เกิดในทงไฮทงหน้าเฮาสิว่าเขา
แม่นค่ะ
กระทุ่มนี่เขาสิมีคุณลักษณะพิเศษก็คือว่าเขาสิมีภูมิต้านทาน บ่ว่าแต่น้ำท่วมหรือว่า แดด หน้าแล้งเขาก็บ่ตายเด้อครับโลนใบเบิดก็บ่ตายต้นมันยังอยู่เนี่ยมันเป็นพืชที่บอกว่า มีความต้านทานโรคค่อนข้างสูงเนาะเพิ่นเอามาเฮ็ด
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ต้นตอแล้วก็เอากระท่อมก้านแดงเนาะ
ค่ะ
มาจากภาคใต้พุ่นละมั้ง
ค่ะแม่นค่ะ
มาเสียบให้เพิ่นขายกันจังได๋ต้นสิ
ต้นละ300ค่ะแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ยอดแล้วแต่ต้น
โอ้แล้วแต่ยอดเพิ่นว่าเนาะ
แล้วแต่ยอด
ขั้นต่ำก็สิมีเรทราคา 300เนาะ
300 ค่ะ ค่ะ300
ตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์นั่นแหละครับตาม Facebook เนาะคุณแม่นิตยานี่ นะ ก็จังใดกันบ่เข้าใจก็ติดต่อกับเกษตรก้าวหน้า5G ได้เนาะครับเนาะ0973429763ส่วนผมก็เป็น ช่อง YouTube น้องใหม่นะพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันเก่งในเรื่องเว้านะครับอ่านการสอบถามอีหยังก็แล้วแต่ ก็ฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะมีหยังอยากแนะนำก็ บอกไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวสิเอาไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าต้องการอยากรู้ เกี่ยวกับเรื่องหยังเกี่ยวกับการเกษตรการทำมาหากินต่างๆก็แนะนำได้เนาะครับเนาะพ้อกันคลิปต่อไป สำหรับ คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ